สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหมองคล้ำผิวหน้าไม่ขาวกระจ่างใส และใครที่มีปัญหาเรื่องผิวมันฝ้ากระ หรือว่ารอยสิวไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันทำเป็นประจำความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ
สูตรนี้เราจะใช้นมเปรี้ยวนะคะ สามารถใช้เป็นนมเปรี้ยวยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ แต่สูตรนี้นะคะแม่นายจะใช้เป็นนมเปรี้ยวของบีทาเก้นนะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นนมเปรี้ยวยาคูก็ได้ค่ะ ตัวนมเปรี้ยวนะคะ เขาจะมีจุลินทรีย์ที่สำหรับบำรุงผิวเราด้วยนะคะ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่ผิวทำความสะอาดรูขุมขน และที่สำคัญนะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดเชื้อแบคทีเรียที่เป็นต้นเหตุของการเกิดสิว ลดผิวมัน ลดสิวอักเสบได้ดีมากๆเลยค่ะและสำหรับสูตรนี้นะคะ แม่นายจะใช้นมเปรี้ยวของบีทาเก้นสูตรนี้นะคะ ใช้ประมาณสักสามช้อนโต๊ะค่ะสำหรับส่วนผสมที่เหลือนะคะ ก็สามารถนำไปรับประทานได้เลยนะคะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นวิตามิน อี สำหรับบำรุงผิวนะคะสำหรับตัววิตามิน อี สำหรับบำรุงผิวเขาจะช่วยเรื่องเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และที่สำคัญนะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดเม็ดสีเมลานิน เช่นลดฝ้ากระและจุดด่างดำและเพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่ผิวเราได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้วิตามิน อี ประมาณหนึ่งแคปซูลเล็กๆต่อครั้งเลยนะคะ เพื่อนๆก็บิดแล้วก็เติมลงไปในเนื้อครีมที่เราผสมไว้ได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนี้นะคะสำหรับสูตรนี้แม่นายจะสาธิตให้เพื่อนๆดูทั้งใช้เม็ดมาร์กนะคะ
สำหรับสูตรเลยค่ะ
แล้วก็ใช้สำลีนะคะสำหรับใครที่มีเม็ดมาร์กแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้เม็ดมาร์กแบบนี้นะคะ จุ่มลงไปได้เลยนะคะรอจนกว่าตัวแผ่นเม็ดมาร์กนะคะเขาจะอืดและพองตัวขึ้นมานะคะ หรือใครที่ไม่มีเป็นเม็ดมาร์กนะคะ ก็สามารถใช้สำลีนะคะ มาชุบ ชุบไว้เลยนะคะ ชุบชุ่มๆเลยค่ะ ใช้หลายๆแผ่นได้เลยนะคะ
สำหรับสูตรนี้แนะนำให้ทำเฉพาะตอนเย็นนะคะ เพราะว่าผิวเราจะได้หลีกเลี่ยงแสงแดดด้วยค่ะ สูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันหรือวันเว้นวันก็ได้นะคะ การที่เราทำทุกวันความเห็นผลมันจะชัดเจนยิ่งขึ้น ล้างทำความสะอาดผิวให้เรียบร้อยก่อนนะคะสำหรับใครที่ใช้สำลีแผ่นนะคะ อาจจะใช้สำลีแผ่นถึง สี่ถึงห้า แผ่นนะคะ เพื่อนๆก็กะปริมาณเอาได้เลยค่ะสำหรับวิธีการใช้นะคะ ก็นำสำลีแผ่นนะคะ มายืดยืดหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาอะค่ะ เคลือบผิวได้เยอะที่สุดเลยนะคะ แล้วก็นำมาแปะตรงผิวได้เลยนะคะอ่ะแม่นายก็จะสาธิตประมาณนี้เลยนะคะ แปะให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะสำหรับใครที่มีเป็นเม็ดมาร์กแบบนี้นะคะสำหรับตัวเม็ดมาร์กนะคะ เขาจะคลุมทั่วใบหน้าเราได้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เข้าได้ทุกซอกทุกมุมด้วยค่ะ แล้วนะคะ เราก็มาร์กทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสัก สิบห้า นาทีค่ะ หลังจากนั้นเราค่อยล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกตินะคะ และสูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันทำเป็นประจำความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ และทุกๆวันเพื่อนๆอย่าลืมทาครีมกันแดดนะคะ เพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดและรังสี ยู วี ด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ